So I do need your support and your love always. So if you guys want to support me and want me to reach um, one of the top in voting, you can go into M U Centric app and vote for me. There are ways to vote as well. You can watch the video, vote for free, or you can, you know, pay for the votes. It's up to you guys. Thank you so much for your love and support. I am grateful and appreciate you guys so, so much. Opening ปีนี้เลิศไหม เลิศ เลิศมากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า มาดูอ่ะ อยากให้ซื้อบัตรมาดู เพราะว่า ปังมาก แล้วเวทีคือใหญ่มาก ยาวมาก เวทีคือเลิศ พรุ่งนี้จะได้ไปเห็นของจริง วันนี้แค่blocking นะคะ โอ้ย TikTok Ranking ขอบคุณนะคะ Red Carpet ขอบคุณคุณเจเทก้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ที่แบบมาเชียร์มาส่งกำลังใจให้กันนะคะ เวียดนามอาบน้ำอยู่นะ เดินให้สับใช่ไหม fitting fitting ชุดเป็นไงบ้างก็ดีนะ คิดว่า final น่าจะเคาะแล้วนะคะ ตอนนี้prelim ก็มีให้เลือกมีให้เลือกหลายชุด ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนึงนะคะ เป็นไว้เป็นสำรองแล้วกันนะคะ spoil ชุดประจำชาติหน่อยอุ้ยรอชมนะ ได้ไหมรอชมชุดประจำชาตินะคะ น่าจะชอบหลายคนน่าจะชอบเป็นเป็นชุดที่หลาย ๆ คนชอบด้วยอยู่แล้วนะคะ ก็ช่วยกันเลือกกับกองกับบอสนะคะเคาะด้วยกัน I love you Queen. Thank you guys. I love you guys too. อย่าลืมไปไหว้ศาลได้เลยนะคะ ในห้องดำเหรอ ในห้องดำมีหลายคนเป็นกรรมการนะ แต่ไม่มีคุณราอูลนะคะ ชุดราตรีไม่ต้องคิดเยอะ เออ ใช่ เป็นชุดที่ไม่คิดเยอะแหละ ก็ใส่แล้วสวยก็พอ อืม อยากได้ชุด final เหมือนที่ประกวดที่ไทย ก็ต้องรอดูต้องรอดูนะคะ ทุกคนชุด แต่ละชุดก็สวยอะ่ะ อืม สวยสวยสวยกับทุกชุด แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องเอาชุดที่เราใส่ออกมาแล้วดูเด่นที่สุดนะคะ อืม เมาส์เมาส์การไม่มีอะไรมาก เมาส์สั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วพรุ่งนี้ก็เช้าเหมือนกันนะคะ ไม่ใส่คอนแทคเลนส์สวยมากวิขอบคุณนะคะ ก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างทุกคน บอสบอกว่าชุดเป็นไง บอสก็บอกว่าชุดสวยนะคะ ก็มีชุดที่ชอบแล้วก็มีชุดที่ไม่ชอบด้วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็เดี๋ยวต้องมา อืม ต้องลองอะวันที่เขาให้ลองก็เอาชุดที่แบบ เอาหลาย ๆ ชุดมาลองบนเวทีนะคะ ว่าชุดไหนอยู่ในไฟแล้วสวยบ้างไม่สวยบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะคะ ชุดที่วีณาฝันไม่ไม่ใช่นะคะ ไม่มีชุดที่วีณาฝันนะคะ ไอชุดวันเปิดตัวก็วีณาก็ไม่ได้ฝันนะคะเขาทำให้ ให้บอสช่วยเลือกหรือใช่ให้ทุกคนช่วยเลือก ให้บอสช่วยเลือกด้วยนะคะ ก็เคาะหลายๆคนเอาความคิดเห็นกัน เพราะว่าแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่ามุมมองที่น่าสนใจ เพราะเขาก็มีแบบประสบการณ์ในวงการนี้มาเยอะนะคะ อืม Thank you for all the love and support, guys. I love you guys so, so much. Thank you so much. Um, today has been such a long day from the morning and rehearsals, but thank you for coming to greet me, to meet me at the hotel. If you guys want to come also tomorrow, we're gonna leave the hotel at ten a m. So see you then. ขอบคุณสกากาเล็กซี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ถึงฝันหรือยังสำหรับการประกวด อุ้ย ขอบคุณกาแล็กซี่นะคะ คุณแม่คะตัวกลมน่ารักจังเลย เย้ ขอบคุณนะคะ แป๊บหนึ่งอะมีคนเคาะประตู Hello.
Okay. It's Vietnam here. Is it Vietnam stop in Thailand? Can I get the
Oh, okay, okay. I'm sorry, sorry.
Is it a Vietnam?
Okay.
Can you give it to her?
Yeah, okay.
Thank you.
Okay, I'm back. Someone just delivered some um stuff to Jennifer. จริงป่ะไม่ใช่เขาส่งของให้ค่ะ Um, yeah, so all I want right now is your support and your love always in the hall for the voting, everything is always make me want to do better in each and every round. So I'll do my best, and I do hope that we'll get to celebrate together on the twenty-first. นอนนอนใช่เออว่ะก็ไม่คิดอะไรมากแล้วแหละเนาะพี่ปอนช่วยดูไหมพี่ปอนช่วยดูเหมือนกันนะคะพรุ่งนี้ถึงโรงแรมกี่โมงจะไปหาที่โรงแรมขอดูก่อนนะขอดูก่อนว่าจะถึงโรงแรมกี่โมงโอเคพรุ่งนี้อ้าวห้าทุ่มพรุ่งนี้ถึงห้าทุ่มค่ะเลิศนะก็จะเป็นห้าทุ่มเที่ยงคืนทุกวันนะคะหลังจากนี้คือห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ แล้วแต่ใครมาก็ได้นะคะ แต่ว่าใครเหนื่อยแล้วก็อยู่บ้านนะ เออ เดี๋ยวขับรถเหนื่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you, Bolivia. I love you guys. So I'm gonna go shower, wash my face and sleep as much as I can, and I'm gonna wake up a little bit early tomorrow to get ready. Alright นะคะ ทุกคนค่ะ รักมาก ๆ ขอบคุณที่ support กันนะคะ Guys, I'm gonna go sleep now. Have a good night and see you tomorrow. Alright, bye ทุกคนฝันดีนะคะ บ๊ายบายนะคะ.